<sighs> นั่นไงตุรกี
เนี่ยภาษาไทยโหโหดโหด
<chuckles> โหน่าจำ มันจะเป็นแบบไอ้นี่ไงเกมมันให้ภาพแบบนี้
อ๋ออ๋อเสียง
อุ้ยน่ากลัวไม่อยากดูแล้ว
อ๋อเสียงคนดัง
My soul beheld this world, full of sin, and terror
เออ อ่านให้หน่อยดิ
seized me heart.
จิตวิญญาณข้าเอาไม่ทัน
And I said, I shall not put my wife and my children to taste this accursed fruit,
และข้ากล่าวว่า ข้าจะไม่ยอมให้ ภรรยาและลูกข้าลิ้ม รส ผลต้องสาปนี้
for it brings naught but ruin
และมันต้องมาซึ่งความหายนะและ
and the perdition of the soul.
ความพินาศของวิญญาณ อ่าฮะคาคาคาลินคาเล็บ
Therefore we left the cities to seek a pure land
บ้านเมืองเพื่อแสวงหาที่ดินบริสุทธิ์
where the voices of temptation are silent,
ปราศจากสิ่งล่อลวงปราศจากสิ่งยั่วยวนของสัตว์ร้ายผู้ยิ่งใหญ่
where the snares of the great beast are absent.
ทำเสียงให้เหมือนคาเรนได้ปะแบบเข้มๆหน่อย
ไม่ทำไม่ได้แกต้องทำ
Now we dwell in godliness, in labor and in the fear of the Lord,
เฮ้ยตัวหนังสือขาด ด้วย
อะไรอะอ่านไม่
far from the wicked world,
ออกอ่านไม่ออก
เออตัวหนังสือ
which shall
อะไรอะ
ขาดอะ
perish in the fire of his wrath.
ห่าง ไกล จากโลกมันเสื่อมทรามอะไรก็ไม่รู้อะ
ต้องปรับหน้าจอเว้ยมันจอมันแคบ เอาใหม่ ปรับหน้าจอก่อน
โอ้โหมันปรับได้ด้วยว่ะแล้วมันจะทำจอแคบทำไมวะ เหมือนเดิมปะ
นี่ไงเต็มจอละ
ก็เหมือนเดิมนี่
ไม่นะอันนี้เต็มจอ
คุยกับพรอมพวน
นี่อะไรอะ ผ้าห่อศพ
คุยกับพรอมพวนเนอะ
คุยกับครอบครัว <chuckles> โยนา
โยน
ฮาบิทา
ทาบิธา
อาบิเกล
อาบิ
อ่ะสวัสดีโยนา
โอ้โหเสียงโยนาเป็นไงวะ
อ่าจะบอกว่าจะไม่ฆ่าใครแกล้งแต่ข้าก็แค่คนเดียวในที่มืดอยู่คนเดียวตลอดเวลา อะไรคือคนเดียวในที่มืด โอ้ย เสียงเนาะ จะพาเราหนีจากโลก เราต้องแซงว่าทำว่านี่คือบ้านของเราอีกนานเท่าไหร่ ตลอดไป เราไม่ใช่พ่อ
ทำไมเสียงทุกคนเหมือนกันหมดเลยวะ
แต่เป็นผู้คุม เราไม่ใช่ฝูงแกะของเจ้าและเจ้าก็ไม่ใช่พระเจ้าของเรา ครับอาบิเกล
ประตู
ปิด เว้ยเกมนี้มองเห็นเท้า โอ้
เป็นทำไมวะ
พระองค์อยู่กับข้าและข้าอยู่กับพระองค์ พระองค์ขอข้า ประสงค์ของพระองค์ มือของข้าคือดาบของพระองค์ ความมืดใดๆจะไม่แทรกซึมเข้าสู่บ้านของข้า ความชั่วใดๆจะไม่ขัดขวางเส้นทางของเรา ข้ายึดมั่น คงดุจดังผนัง ข้าคือพ่อและข้าคือพระบิดา ให้เป็นเช่นนั้นเถิด อาเมนโหย หายไปเลย
อาเบ ครอบครัวก็หายไปเลย อ้าว โอ้สุดท้ายก็เป็นได้แค่ฝัน
อืมจริงสุดท้ายก็เป็นได้แค่ฝันแกเป็นไม่ได้หรอกพระเจ้าอ่ะ
มันนั่งแห้งกัน3คน
ก็ยังรู้สึกว่าเสียงมันดัง
ไม่นะปกติแหละ
ไม่ในหูฉันอะคือหูจะระเบิดแล้วเสียงโคตรดังเลย
รถนอกรถนอกเองนี่
นี่ไงรถด้านนอกเห็น
รถข้างนอกเอง
สามีของฉันเนี่ยนะ มันดูไม่ดีเลยฝันร้ายอีกแล้วหรือ เรื่องไร้สาระ ข้าหลับอย่างคนชอบธรรมก้มศีรษะถึงเวลาสวดแล้วหลับอย่างคนชอบธรรมคือ ตามเวลาแกเราในวันข้างหน้าและอย่าหันพระพักตร์
อ๊อบ
<chuckles> อย่าไปป่าเลยอย่าไปป่าเลยได้โปรดคาเลบ
อันนี้เล่นอะไร Animal Crossing
โยนายังเด็กเกินไปสำหรับที่นั่น ชายแท้ไม่กลัวธรรมชาติคราวนี้พ่อเตรียมทุกอย่างไว้แล้วเหลือแค่ผ่าไม้
เออ
คราวหน้าจะไปด้วยกัน เออเอาดิ เยี่ยมเลย
กลัว
ป่าพ่อเป็นคนไปที่นั่นคนเดียวตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิม อุ้ยพ่อแม่งใช้อารมณ์พ่อมันใช้อารมณ์อย่าพูดไร้สาระ ความคิดเจ้าสับสนเพราะความเกียจคร้านกินให้เสร็จแล้วล้างจาน
เออ
เฮ้ยพ่อแม่งใช้อารมณ์เว้ย ดูดิ
สอนลูกชายผ่าไม้
เดี๋ยวก่อน มึงยืนนั่นไว้ก่อน มือดำมาเลยล้างจานจนมือดำหมดแล้ว
อะไร
ไม้ลูกชายข้าจะสอนเจ้าผ่าไม้ มือที่ทำงานย่อมได้รับพรและงานเราก็เพื่อพระสิริของพระองค์เป็นเจ้า พ่อแม่งข้างกับพ่อมัน
เป็นบาทหลวงของพ่อ
เออ ลูกศิษย์ลูกเอ๋ย ว่าควรใช้ขวานอย่างไร ขอให้มือเจ้ามั่นคง และฟาดฟันอย่างแม่นยำ เพื่อให้บ้านเราอบอุ่นอยู่เสมอภายใต้การคุ้มครองของพระเจ้าพระเจ้าอีกแล้วเหรอวะเราเป็นคนผ่าฟืนแท้ๆอะ เฮ้ย อย่า ตอนนี้ลองด้วยตัวเองสิ เออเก่งมากสนุก
เนี่ยโคตรเอา
ไม้ลอยได้อะโคตรเจ๋งอะ
เป็นระบบแบบ auto ไม้แบบดูดไม้
โคตรเจ๋งอะไม้แม่งลอยหา
มีพลังนะเนี่ยอันเนี้ย
เออพลังวิเศษ อาบิเกล
อาบิเกล
จะรู้ว่าเราไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในป่า
ไอ้ในปลาในปลาอ่านผิดเปล่า
ในป่าได้ การให้อภัยเป็นสิทธิ์ของพระเจ้าทำงานให้เสร็จแล้วไปสด พ่อเป็นไรเนี่ยฮะ
อาบิเกลบอกว่าเบียวอะไรวะ
เออ
<chuckles> เออ เสียงเฟิร์มพี่
ฟืนมันบิดงอความยาวไม่เท่ากันคิดว่ามันจะไหม้ได้นานแค่ไหน
กองฟืนอย่างลกลวก
เศษไม้กระจายเกลื่อน แม้แต่ที่นี่ก็เต็มไปด้วยความรั่วและเร่งรีบ ต้องการให้เราหนาวตายในฤดูหนาวเพราะความเกลียดคร้านของเจ้าหรือ อยากให้แม่หนาวหรือไง ลูกร้องไห้แล้วเนี่ย
เนี่ยไม่อยาก
มันก็ทำงานให้เหมือนผู้ชายไม่ใช่เด็กที่รอคำชมไปช่วยแม่ของเจ้าบางทีอย่างน้อยเจ้ามีประโยชน์บ้าง เหี้ยพ่อแม่ง ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้เดินทะลุกันด้วย
ไอ้ซักจะสัตว์นรกอย่างน้อยอย่าทำให้ข้ารำคาญ ขยับเข้าไป
เดินทะลุรั้วไปเลย
เหมือนทุกคนที่นี่ต้องเฆี่ยนถึงจะยอมทำงานเหี้ยพ่อแม่งไม่ได้เลย
โอ้ยเป็นอะไรของมันวะ
มีพ่อแบบนี้ไม่มีดีกว่า
ปิดคอก มีแค่3ตัวเองเหรอ
เข้าไปในบ้าน พระเจ้าประทานสติปัญญาให้มนุษย์และความกลัวให้แก่สัตว์ อย่าให้ความมืดแทรกซึมจิตใจหาความคิดบริสุทธิ์และหัวใจมั่นคงในศรัทธา มึงเบียวอะไรอะ
ตัวอะไร อ่ะหือ
ในโลกเจ้าจงทำลายสันนิษฐานเจ้าจะทำลายสันนิษฐานของข้า นี่
อืมน่าเราจะไปบ้านไม่ใช่เหรอ
นี่ไงบ้าน
อ๋อ
คืออะไร
ไม่มีใครอยู่บ้าน
หาครอบครัวของเจ้าครอบครัวมันไม่ใช่ครอบครัวฉัน
โอ้บ้านมันแบบ
เฮีย
บ้านปลอมมาก
บ้านแข็งแรงสัตว์
แบบได้ทั้งฝ้า เออ อะไรอะรายการโชว์เหรอ
<laughs> สวัสดีตอนเย็นท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ยินดีต้อนรับสู่การแสดงยามเย็นของเรา วิธีทำตายครอบครัวของคุณ แขกรับเชิญของเราวันนี้คือคาเลฟ ผู้ที่ชื่นชอบความอบอุ่นแต่ไร้ความสะดวกสบาย เขาไปไกลที่สุดละอ๋อ ลากครอบครัวเขาไปที่ไหน คืออะไรวะ ถูกต้องไปยังที่กันดารห่างไกลจากอารยธรรม อะไรบอกหน่อยเถอะมันยากไหมที่จะตัดสินใจจะทิ้งทุกอย่าง เออลองถามแขกที่รักของเราดูกันเถอะ ไม่ยากเขาตัดสินใจแทนเราทุกคนแล้ว
อืม
ค่ะแล้วคุณเกลียดอ่างน้ำอุ่นและขนมปังอบสดใหม่ขนาดนั้นเลยหรือ ถึงได้ตัดสินใจสร้างนรกส่วนตัวให้ตัวเองและครอบครัว เขาพยายามโน้มน้าวเราว่ามีที่นี่คือสวรรค์ ถามคนดูในห้องหน่อยคุณอยากอยู่ในสวรรค์บนดินที่มีความบันเทิงหลักก้อนมูลแพะแข็งๆหรือไม่ โอ้ยฝูงชนแม่ง เอาล่ะเดี๋ยวคำสุดท้าย เมื่อคุณหนีจากความจริง มันก็ยังตามคุณทันจริงไหม
เห็นไหม
เออ
พูดจริงจริงจริงเลย คนเดียว ตื่นอีกแล้ว ใครอะ ใครนั่งอยู่
กินยังไงกันเนี่ย คุยภรรยาเรื่องกิน คุยนะ พี่ทำความสะอาดแบบลูกโลกอีกแล้วหรือ ทำไมในบ้านถึงมีกลิ่นเนื้อเน่า
ไม่รู้นะ
รู้สึกนะ แล้วเราก็ไม่ได้กินเนื้อมานานแล้ว อย่างที่คุณรู้แต่ฉันจะล้างทุกอย่างให้เสร็จอีกครั้ง ช่วยกรุณาด้วยบ้านแบบไหนกันที่อยู่ไม่ได้ ก็ทำเองดูวะ กรุณาอยากคุยกับคุณ อย่าดูเขามากเกินไปเขาเสียใจมากตั้งแต่เมื่อวาน คุณก็รู้นี่ว่าโลกนี้มันโหดร้ายแค่ไหนถ้าเขาไม่เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบและยืนยัน เขาจะเป็นอะไรได้
เป็นหยัด
เขายังเป็นเด็กอยู่เลย ตอนอายุเท่าเขาพ่อของข้าตีข้าจะสลบความผิดเล็กน้อย และข้าไม่เคยยกมือขึ้นตีลูกสักครั้งคุณจะว่าข้าทารุณได้หรือ ก็ได้ฉันจะคุยกับเขาในฐานะพ่อกับลูกอะไรอะที่ผ่านมาคือแบบไม่ได้คุยกับพ่อกับลูกเหรอ
เมื่อก่อนเป็นแม่กับลูกไง
พ่อผมทำตามที่พ่อสอนทุกอย่างแล้วปืนตอนนี้มันตรงและกองอย่างเรียบร้อย ไม่เลวอย่างน้อยครั้งนี้ก็ไม่เละ แต่ไม่มีเหตุให้ดีใจนี่ไม่ใช่ความสำเร็จแต่มันคือหน้าที่โอ้ ขอถามอะไรครับพ่อ แล้วผมคิดมันดีแล้วแล้วเราอาจเลี้ยงสุนัขได้ มันสามารถเฝ้าบ้านได้แล้วผมจะดูแลมันเองสัญญา เราสามารถเล่นด้วยกันและผมจะมีเพื่อน โอ้โฮลูกเอ๋ยสุนัขไม่ใช่เพื่อนมันไม่มีวิญญาณพ่อยังไม่ได้สอนเลยเจ้าหรือ เหี้ย ผมรู้แต่ ไปที่คอกแพะแล้วรอพ่อที่นั่นถึงเวลาที่เจ้าต้องเป็นผู้ใหญ่
หามีด
หามี
อัน ฆ่าแพ้เหรอ
มีดที่อยู่บนชั้นหายไปไหน อาบิเกลทำความสะอาดอาจจะย้ายไปที่อื่น ทำไมทุกคนในบ้านนี้พยายามนำไปเข้าบ้า ทำไม เพราะว่าจะมาแทงมึงก็ได้
ไม่
ใช้เนี่ยแทนเกี่ยวเกี่ยวข้าว
เนี่ย ใช้ไม่ได้มันไม่ใช่มีด นี่อาบิเกล
ลูกซักผ้าอยู่
หามีดอยู่นั่นไง
ข้าบอกกี่ครั้งแล้วว่าจะแตะมีดของข้า แต่นี่เป็นมีดข่มเหงเล่มเดียวของบ้าน <coughs> เสียงเป็นไร
เฮ้ยเสียงอาบิเกลแปลก
โทษที งั้นก็เป็นรับมีดทั้งหมดสิ แต่พ่อเคยบอกว่านี่ไม่ใช่งานของผู้หญิง ตอนนี้ข้าบอกให้ปิดลับและทิ้งผ้าบ้าๆพวกนี้ไปซะ โอ้เอาไงเร็วอะ
ๆสั่งลูกชายเชือดสัตว์
พระเจ้าเป็นพยานข้าพยายามสั่งสอนเจ้าทุกวิถีทางแล้ว แต่มันน่าจะไร้ประโยชน์คงต้องสอนด้วยการกระทำ อะไรแทงลูก วันนี้เจ้าจะเชือดแพะ เอามีดนี่ไป รออะไรอยู่ แต่พ่อ เขามองเหมือนว่า อย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลย <coughs> พากย์ให้บ้างดิเสียงหมด
เหนื่อยไง
เออเพิ่งตื่นเนี่ย
ไม่ได้เรา
ไม่ได
ต้องเก็บเสียง้ไป
แบ่งกัน
ร้องไมค์ปลดหนี้
<coughs> แพ้เป็นสิ่งมีชีวิตไร้สติปัญญามันไม่รู้จักความเกรงกลัวพระเจ้าไม่รู้จักบาป มันเป็นเพียง เนื้อหนังที่เลี้ยงดูเราไม่ใช่หรือ ไม่
เออมือสั่นแล้ว แล้วทำไมต้องฆ่าแพะสีดำด้วยวะ
นั่นดิมีตั้ง3ตัว <coughs> ชายไม่หวาดกลัวต่อการทำงานหรือเจ้ากลายเป็นเหมือนหญิงที่ซ่อนอยู่หลังประตูเฮ้ยมันเหยียดมันเหยียด
ไหนพูดงี้วะ
เออมันเหยียดเรา
เออ เปลี่ยนไปแทงพ่อได้ไหม
เออ เจ้ามันไร้ค่าขี้ขลาดชายเช่นนี้หรือจะเป็นชายเช่นนี้หรือที่พระเจ้าจะประทานพร เหี้ย
เออใส่อารมณ์ทำไมอะ
เอาใส่อารมณ์ตามพ่อมันไง อย่า
เชือดแพะเราต้องทำเองเหรอ
ตัวเอง
ลูกตกมือด้วยเหรอ กลัวกลัว
ชายไม่กลัวตอนเนื้อหนัง เพราะเนื้อหนังย่อมเสื่อมสลายเจ้าจะใช้คืนในความมืด หึ เจ้าจะใช้คืนในความมืดมิดเพื่อเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรให้น่ากลัว ก็คือขังลูกไว้ในนี้ โอ้โห
โอ้แม่งเลวมาก
ดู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 มันทำ
เออต้องกันด้วยเหรอกันไม้
ก่อน อ๋อ
ทำไม้น่ะโอ้โหแม่งโคตรบ้า
พ่ออย่าทิ้งข้า อธิษฐาน พระเจ้าทรงฟังทุกคนที่ร้องขอพระองค์ พ่อมีคนอยู่ที่นี่ พ่อเขาอยู่ที่นี่ผู้มองเขาอยู่ข้างใน
พังเราพังเขาของ
ไปหมดไปหมด โยนาทำไมเงียบ หรือว่าคืนนี้ทำให้เจ้าสำนึกแล้ว มันไม่ได้หายไปไหนมันแค่ซ่อนตัวกำลังทดสอบค่ะ คือที่มันมีอยู่แค่นี้ให้น้องไปซ่อนที่ไหนก่อน
กระสอบเมื่อกี้ไง <chuckles>
โยนาอยู่ไหน เขา ถูกลงโทษ และอย่าปล่อยเขาออกมา อะไรฉันบอกคุณแล้วไปนอนเถอะพรุ่งนี้เขาจะได้บทเรียน
อ้าวแล้วคือปล่อยทิ้งเลยหายไปไหนก็ไม่รู้ปล่อยแม่งเลย
เออก็คือแบบไม่ตามไม่อะไรทั้งสิ้น น่าสงสารว่ะ
อ้าวแล้วไม่นอนด้วยอ่ะเอานั่งเก้าอี้
<chuckles>
ฝันนี่แหละ
หาลูกชายในฝัน
ลูกชาย โอ้ยมัน
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ยวิ่งโคตรไวเลยครับ
มัน teleport เลยวะ
แล้วก็ตุ้งแช่
โดนขัง อะไรมันคืออะไรบังเกอร์เหรอ
I don't know
คืออะไรอ่ะ กินอะไรกันอ่ะซอยจุ
แล้วนี่คาเลฟพ่อผู้เอาใจใส่ที่สุดแห่งปี โอ้คาเลฟจะรู้ไหมใช่ไหมว่าควรเลี้ยงลูกอย่างไร ในการสวดมนต์ ด้วยข้อห้าม ด้วยความกลัว แต่เห็นหรือยังพวกเขาชอบเนื้อมากกว่าดังนั้นข้าจึงเลี้ยงพวกเขาแทนเจ้า ดี ไม่ใช่เจ้าเหรือที่สอนเราว่าเนื้อแค่เนื้อ เดี๋ยวมาลองกันข้าจะให้เจ้าเลือก อยากได้อำนาจคืนหรือไม่พิสูจน์สิว่าเจ้าสมควร เดินไม่ได้ด้วย นี่ เอาละ ตอนนี้เจ้าคือหัวหน้า บัลลังก์ว่างอยู่ จะไม่สวมมงกุฎเหรอ แน่นอน
เอามงกุฎ ไอ้อันนี้มันนี่หว่า มงกุฎพระเจ้า
แล้วก็โดนรัดหัว พ่อมันนอนเตียงแล้วดูดิลูกมันนอนพื้นน่ะ
ขอดูแม่ก่อนเถอะแบบ
แม่ไม่นอนด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวดูดิ
นอน บนเก้าอี้อะ
ลูกนอนพื้นพ่อนอนเตียงเก่งว่ะ ไปที่ป่า
มีรถด้วยเหรอ ชัดเจนนะแม่ง
ทำไมเจ้าถึงไม่ปล่อยเราอยู่ตามลำพัง เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาแทรกแซงชีวิตของเรา
อะไรวะ
นี่ จะเอาพวกเขาไปจากข้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร เงียบเงียบเงียบเจ้าไม่เข้าใจอะไรเลยนี่ก็เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง อ่า ข้าไม่สนหรอกเจ้าไม่มีทางหยุดข้าได้ ก็คือแบบมาดูแค่นี้
แม่งฆาตกรต่อเนื่องนี่หว่า
ขอบคุณแบบ ขอบคุณที่เล่นเวอร์ชัน demo นะ
แล้ว
เครดิตพูดซะ
เล่นใหม่ดิ
เล่นใหม่เลย <chuckles> จบแล้ว ก็ไม่แย่นะ
ก็คือแบบ
สนุกดี แต่ก็ยัง
แม่งฆ่าคนแล้วแม่งก็หนีมาอยู่ข้างนอกมันอยู่ในป่าใช่ไหม
อืมใช่ แล้วแบบเป็นพวกคลั่งศาสนา
อืม
แต่สงสารครอบครัวเลยว่ะอะไรก็ไม่รู้ อะ จบละ